สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับผมวันนี้นะครับก็ นะครับไม่มีอะไรมากนะครับจะมาบอกนะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับการประหยัดนะครับผมนี่ครับ ขวดแชมพูนะครับที่เราใช้หมดแล้วนะครับขอให้นะครับอย่าทิ้งนะครับผมเห็น นะครับบางคนเขาเอาทิ้งเอาอะไรเงี้ยนะครับ แต่สำหรับอันนี้ก็เป็นนะครับความคิดนะครับของผมนะครับก็สามารถนะครับแลกเปลี่ยนกันได้แต่ก็มีหลายคนหลายท่านนะครับที่ทำแล้วนะครับก็ถือว่าดีนะครับอันนี้ผมก็จะนะครับอยากมาแชร์ประสบการณ์นะครับผม นี่ครับอย่าทิ้งนะครับเราสามารถนะครับ นำมาใช้ประโยชน์ได้ก็อย่างที่รู้นะครับว่านะครับขวดแชมพูเก่าเนาะเขาสามารถมันนี่ครับ มีตัวกดนะครับเป็นประโยชน์นะครับอันนี้ผมได้ล้างแล้วนะครับ เราจะประหยัดมากเลยครับประหยัดมากๆนะครับหลายเท่าด้วยนี่ครับ นำน้ำยาล้างจานแบบถุงนะครับ10 บาทนี่แหละนะครับ มาเติมนะครับผม ดีกว่านะครับการไปซื้อนะครับ น้ำยาล้างจานเป็นขวดต่อขวดแต่ละครั้งมันไม่คุ้มนะครับความคิดของผมเห็นไหมครับอันนี้ราคา10 บาทนะครับ มิลลิลิตร150มิลลิลิตรนะครับส่วนอันนี้ก็10 บาทเหมือนกันครับแบบซองแบบถุงแต่400มิลลิลิตรเห็นไหมครับ ประหยัดไปกว่าตั้ง250มิลลิลิตรเห็นไหมครับอันนี้150มิลลิลิตรแต่อันนี้400มิลลิลิตรเห็นไหมครับประหยัดไปตั้งกว่า250มิลลิลิตรเห็นไหมครับนี่ก็เป็นการนะครับที่ประหยัดต้นทุนนะครับแล้วมันก็เป็นการใช้ประโยชน์เขาเรียกว่าการนำอันนี้นะครับมาใช้ซ้ำ หรือที่ทุกคนเขารู้นะครับจากคำว่า รียูส นั่นเองนะครับนี่นะครับง่ายๆนะครับ เราก็ตัดนะครับแล้วก็เติม นะครับซื้อผมอยากแนะนำนะครับ หลายท่านที่ยังซื้อนะครับแบบขวดต่อขวดมาใช้นะครับ ลองนะครับเปลี่ยนนะครับแบบซื้อแบบถุงแบบซองดีกว่านะครับมันจะคุ้มค่าและประหยัดกว่านะครับผม ถึงเราไม่มีนะครับแบบอันนี้นะครับ ถึงเราไม่มีนะครับขวดแชมพูเก่าเราก็สามารถนำพวกขวดน้ำเปล่าขวดน้ำอัดลมนะครับ มาแล้วก็เจาะรูฝาก็ได้นะครับผมเคยทำแต่อันนี้ก็นะครับผมใช้แชมพูหมดแล้วก็นะครับนำมาเติมนะครับเห็นไหมครับมันประหยัด นะครับผมก็รีดนะครับเพื่อให้หมดเลย เพราะว่าเรานะครับใช้อะไรก็นะครับอย่างที่เขาว่านะครับใช้ทรัพยากร นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับ400มิลลิลิตรได้ตั้งเยอะนะครับ ไอ้10 บาทนั้นตั้งแค่150มิลลิลิตรเองนี่ครับเห็นไหมครับได้แล้ว นะครับเวลาเราใช้เราก็กดสะดวกด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับง่ายๆเทคนิคนะครับผมวันนี้นะครับก็นะครับทุกคนหลายท่านอาจจะนะครับทำอยู่ทุกวันก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้วนะครับอันนี้ก็มาแชร์นะครับเพราะว่าผมก็อยากนะครับพยายามทำคลิปทุกวันนะครับผมเพื่อนะครับอยากลงทุกวันถึงผมจะนะครับคนติดตามน้อยและยังไม่ผ่านกฎก็ตามแต่ว่าก็อยากนะครับที่จะลงทุกวันก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเพื่อนๆทุกคนและท่าน นะครับผู้ชมทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้ผมก็นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ